เอามาจีตูตูมาจีตูตู
พลอยมาเท่าไหร่
ไม่ค่อย
กลับบ้านกับพี่ลินเลยไป กลับบ้านกับพี่ลินเลย
โอเคน้ำเพชรกลับบ้าน
โอเค
ไม่กลับบ้าน
เออ เอาไปกับพี่ลินเหรอ
เฮ้ยตาน้อยอยู่ประตูเฮ้ยตาน้อยเร็วๆ
พี่ดิน
ตาน้อยตาน้อยเอ้ย
พี่ดู
พี่ลินจะไปโรงเรียน
พี่ลิน พี่ลินบอกน้องก่อนลูก พี่ลินบอกน้องก่อนพี่ลินจะกลับบ้านไปหาแม่แม่จะพาไป บิ๊กซี เซ็นทรัลใช่ไหม พี่ลินบอกแล้วบอกยัง เดี๋ยวนะแป๊บนึง
มาลุงพาไปกินท่านกับพี่ลินจะได้
โอเค พี่ลินกลับบ้าน
โอเคเนาะ เราไปกัน
พี่กลับ
ไป
เดี๋ยวค่อยไปรออาร์ตนี่ชวนอาร์ตขับรถเร็วอาร์ตขับรถมาไปเร็ว
<laughs>
ไปเล่น
ไปเว้น
ไปวิ่ง อะไรคะจะไปไหนคะ
ไป
วันนี้วันจันทร์สีแดงเหรอ
ไปไหนคะ
ไม่ไป
ไปเว้นเหรอ โอ้ย ดูเขาได้นั่งแล้วเหรอ
พอโทรมา อันพอคนเลยเอิ่นใส่ อาชีอยู่ไหน
เห็นไปแต่น้ำกันเนาะเห็นผู้หนึ่ง
เออ ทำไมเห็นคนหนึ่งแล้วทำไมไม่เห็นอีกคนหนึ่ง
อุ้ยหนีบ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 
เอาช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
หนีบหนีบหนีบ หนีบหนีบหนีบ
<laughs>
ดึงเลยดึงเลยดิ
หนีบหนีบ
มีไฟมีไฟ
หนีบหนีบ หนีบหนีบ หนีบแล้ว
ดึงช่วยกันมาดึงช่วยกันเอามาดึงเอามาดึงดึงเร็วๆดึงลงมาเร็วๆอ่ะดึง มาดึงฝั่งนี้ก็เนาะมาดึงฝั่งนี้กับดึงกับลุงอ่ะดึงมาดึงดึง
ว้า
เออ
เอ๊ะ อ่ะบ้าบ้าบ้า
กระเป๋า กินน้าอาร์ตไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อาร์ต หล่นแล้ว
อากินนมไหม
ไม่กินนมจ้ะ
อากิน
เฮ้ยพูดใหม่ใคร
ไม่กินนมไหม
ลุงวินไม่กินลุงวินโตแล้วเอาหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย โอ้ย เอามาชื่นใจหน่อยชื่นใจหน่อยพรุ่งนี้จะได้เจอกันครับ
ดูวิดูวิ
อะไรคะ
อีก2 วันเจอกันกับแม่ด้วยแม่จะมาแล้ว
เอาหนูก็ต้องไปกินเลี้ยงวันที่5กับลุง
มา
อะไรนะคะเอาหนูดึงเลยค่ะ
เอากินวันที่5หรือกินที่6
5จ๋า โอ้ช่วยหน่อยโอ้ เอาดึงช่วยลุงด้วยสิ
คนละขาคนละขาเร็วเร็ว โอ้
เออมีอัดกระโดดอีกแล้วนี่เออ